สวัสดีครับ คุณนะ ขาแดงเป็นหย่อยๆเลย ยาด้วยนะ เป็นยาเหลือง อ๋อนี่ เดี๋ยวมาตอนไข่หำมันเนี่ย EP นี่ตอนไข่หำ ตอนเรียบร้อย10ตัว คุณอาหารกินบ่ขาด กินจนขี้แตกเป็นน้ำไป ช่วงนี้ต้องระวังขี้ เพราะว่ามันกินอาหารแล้วมันสิขี้ เน้นกล้วย ถ้ามีงบซื้อกล้วย ถ้าใครมีทุนก็ซื้อวัคซีนมาฉีดเอาเลย คันนำบ้านก็กล้วย นี่ก็คือว่าเป็นตอนเรียบร้อยแล้ว10ตัว ถ่ายบ่ได้ตอนมัน ไปติด อันนี้เขาเอิ้นว่าติด ความรุนแรงเนาะทารุณกรรมสัตว์ มันก็เลยจำเป็นต้อง อีกอย่างมือถ่ายก็บ่มี สิใส่จาเล็กก็บ่ผ่านโปรไปแล้ว เหมือนเมื่อเราบ่จักละ เอามื้อนี้มาตอน แล้วก็กินต่อ กำลังแซ่บเลย เอานี่ ไข่มัน ก็จะไปเป็ดต่อ ไปให้เป็ด เป็ดให้ไก่ ข้างบนต่อ นี่ตอนแล้วบานมาเบิ่งไส้มันบานหลังจากตอนแล้ว อีกจักอาทิตย์2อาทิตย์เดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีหนึ่ง ให้มันกินหัวอาหารบานมาเบิ่งมันสิงามเหลี่ยมได้บาน อันนี้ก็คือ ถือว่าแล้วแล้วตอนเรียบร้อย ขา วิธีขั้นการตอนก็ เดี๋ยวจังสิ มาเล่าบัดนี้สิเป็นคลิปเล่า อธิบาย แต่ตัวนี้เอานี่ไว้ก่อน คือหมายความว่าเรามาตอนแล้ว ก็สิบอกวิธีการตอนเพราะว่าตอนเอง บ่อยากคุย ตอนเมื่อกี้นี่บ่อยากคุย นี่ครั้งแรกได้ตอนครั้งแรกในชีวิต นี่เด้ ให้เห็น เทื่อแรกเลยพอให้หัดตอน นี่เด้แผลเยี่ยมๆเลยนี่เรียบร้อย โดนปาดจัดโตแรกเลย โตแรกก็โดนซะแล้วปึ๊ด นิ้วเจ้าของ ตอนนิ้วเจ้าของ คักปานหยัง สอยนิ้วเจ้าของนี่โป้ เพราะมือปุ่มๆมันใหญ่กว่าหมูมันไข่หำหมูอีก บีบแล้วแต่ว่าบัดตอนปาดบ่ได้เบิ่งคมมีด ปัดเข้านิ้วเจ้าของเอาละจังสมศักดิ์ศรีเจ็บก็เจ็บไปนำกันตัว หมูเจ็บเฮาก็เจ็บเอา โอเคนี่ ที่การตอนหมูเฮา ก็แต่ว่าตอนแล้วล่ะ ก็เดี๋ยวจะ อธิบายเป็นขั้นตอนให้ฟังบัด ว่าขั้นตอนก่อนตอนมันต้องเท่าใดเท่าใดเนาะ นี่ หลังจากอันนี้เฮาตอนหมูเรียบร้อย แล้วก็แผลมันสมานแล้ว พอหลังจากมื้อเฮาตอนมาก็น่าจะได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว จากมื้อนั้นบ่ได้ถ่าย เพราะว่าถ่ายจากตอนแล้วก็เลยบ่ได้ถ่ายต่อ เพราะว่ามันยังหมูมันก็ทั้งเป็นเลือดเป็นหยังแดงยางอยู่ ตอนนี้แผลมันสมานหมดแล้ว เฮาก็มาเว้ากันต่อบัดหลังจากมื้อนั้น หลังจากตอนได้อาทิตย์หนึ่ง จากมื้อนั้นแหละ เปิดคลิปไปมื้อตอนละ ตอนฮอดมือเจ้าของพร้อม เป็นครั้งแรกของผมคือกัน ที่ว่าตอนหมูเป็นครั้งแรกของผม เทื่อแรกของผมคือกัน ที่พ่อให้ทดลองตอน เพราะเฮาก็ต้องสืบทอดกันรุ่นต่อรุ่น ก็ถามว่าง่ายบ่ กะบ่ยากกะบ่ง่าย มันขึ้นอยู่กับความเคยชินเนาะ คนเคยตอนแล้วมันก็คือสิบ่ยาก เดี๋ยวเนี่ยก็คือตอนไปแล้ว แต่ว่าอาจคันมาเช็คเบิ่งนี่คือหมายว่ามีตัวเหลือหลอดสายตาบ่ แต่แนมเบิ่งคือจั่งมีตัวหนึ่งอยู่ คิดว่าหรือตาฝาดบ่ เพราะว่ามันแม่นแล้วตัวนี้นี่ ยังบ่ได้ตอนตัวหนึ่งอยู่นี่ เห็นแล้ว หรือมันสมาน มันคือสิสมานแจบคักแท้ คันตัวใดตอนมันบ่แจบปานนี้ เดี๋ยวสิให้พ่อพามาเบิ่งอีกที มาตอนตัวหนึ่ง แสดงว่าเหลือเด้นี่ หรือมันสมานบ่ สมานมันก็องปุงอยู่เด้ กะมาว่ากันต่อ หลังจากนี้ก็คือการเฮาตอนแล้ว หมายความว่าเฮาตอนนี่ เฮาตัดไข่หำมันออก ปาดเลย ผู้หนึ่งจับ ผู้หนึ่งตอน มันต้องสองคนนะ คนเดียวเฮ็ดบ่ได้ วิธีการเลี้ยงหมู ว่ากันง่ายๆก็คือต้องเป็นขบวนการขั้นตอนหมู่นี้ ถ้าเฮาเป็นขบวนการหรือขั้นตอนพวกนี้แล้ว เฮาก็จะง่ายในการเลี้ยง เพราะคนเลี้ยงหมูต้องทำความเข้าใจแล้วก็เข้าใจของเรื่องของเขาเรียกว่าการดูแลปฐม อิหยังก็ปฐมพยาบาล หรือว่าอนุบาล ดูแลแล้วก็ขั้นตอนในการจัดการหมู โดยเฉพาะพวกตอนหำ ตัดแข้ว ตัดหาง ตัดสะดือตอนคลอด ไล่มาเลย ฉีดวัคซีน วัคซีนวัคหยังเนี่ย ทุกอย่างนะ ต้องเป็นพวกนี้เบิด ถึงจะหมายความว่าเฮาจะ มันก็จะช่วยได้หลายอย่าง การประหยัดต้นทุน การบ่ต้องว่าจ้าง ก็ต้องเป็นด้วย ผสมพันธุ์เองเป็นนำ แบบซื้อมันก็จะถูกลงมาอีก ตัวนี้มันก็ต้องเป็นขั้นตอน อันนี้หลังจากตอนเรียบร้อยแล้ว เนี่ย มาเบิ่งกันเลย มันจะต่างกันเลย มันจะอ้วนปึ๊กขึ้นเลยบาดนี้ เห็นบ่ หมูนี่ ซึ่งถืกหัวอาหารไปนำ ขี้ก็เป็นก้อนล่ะ นั่นเป็นก้อนคอลอแคแลแล้ว คันขี้นี่แนะนำให้กล้วย พยายามฝานกล้วยดิบ ให้กินเยอะๆเลยเป็นเครือ2เครือ3เครือจัดเข้าไป อัดจนมันหยุดจนเบิ่งสังเกตขี้มันเด้อ ถ้าหมูเนี่ยขี้เหลวอ่ะ พยายามเลยเอากล้วยดิบให้กินถ้าเอากล้วยดิบให้กินบ่ ชัวร์ บ่ชัวร์แล้วกล้วยดิบให้กินแล้วบ่ชัวร์แล้วบ่หายว่าเถาะ วัคซีนเลยถ้าไผมีทุนก็ซื้อวัคซีนมาฉีดแต่สำหรับคนทุนน้อยหรือเลี้ยงแบบระบบ นิเวศระบบธรรมชาติคืออย่างผมเนี่ย แนะนำกล้วยก็ได้ให้มันกินไปก่อน 2-3 เครือ กล้วยดิบๆละเป็นกล้วยน้ำว้าดี แนะนำเป็นกล้วยน้ำว้าเด้อ เป็นกล้วยน้ำว้าจะดีที่สุด มันก็จะบ่ทายค่อยทายนี่คือขั้นตอนณตอนนี้หมูก็น่าจะเดินทางมาถึงขวบเดือนแล้วเนี่ยหมูเดือนใส่เดือนแล้วเนี่ย เบิ่งกี่ล่ะอ้วนบ่ล่ะ หมูขึ้นมาเดือนแล้วตอนเนี้ย ตอนนี้ครบเดือนแล้ว ถึงเดือนแล้วล่ะ แน่นอนเลย หมูเดือนแล้วเนี่ย หลังจากเขาเลี้ยงมา อาจจะเดือนกว่านิดๆละ เนี่ยถึงเดือนแล้ว แน่นอนเลย มันนี่ก็เลยทำการแยกคอก เพราะว่าแยกหยัง เอาไปจำนวนให้มันครึ่งต่อครึ่ง นี่แยกออก ระบบของผมมันจะเป็นจังซี่ระบบของฟาร์มผมเนี่ยเลี้ยงเนี่ย คือคัดเพราะว่าที่จริงรวมมันก็ได้ดอกหมูแต่ว่าเฮาอยากให้การกินมันให้มันทั่วถึงนี่การให้อาหารหรือการกินมันจะกินอยู่ในละ มันจะบ่ได้แย่งกันแห้งมันจะบ่ได้เบียดกันแห้งมันจะบ่ได้ อันนี้กันแห้งก็เลยให้อยู่เป็นที่จริงอะว่าสิคัด เป็นไอ้ของคอกของแม่ไผแม่มันแต่ว่าเผอิญมื้อนั้นเฮามือมาจับฉีดวัคซีน เอ้ยมือมาจับแยกแม่น่ะ เฮาย้ายแม่เฮาแยกแม่มันออกไปอยู่พุ่น คือมื้อนั้นน่ะ ลืมปิดคอกตัวนี้ พอหมูมันตื่นมันแตกมันก็มุดเขาสมกันไปเลยเลยเบิ่งบ่ออกว่าลูกตัวใดเป็นตัวใด แต่ก็อย่ามัน จังได๋ก็เลี้ยงร่วมกันอยู่แล้ว ก็เลยบ่ฮู้ว่าลูกตัวใดเลี้ยงขุนขึ้นดีขึ้นหยัง แข่งกันนะ คนเลี้ยงก็ มันก็ได้ลุ้นไปนำนะคอกใดสิสมบูรณ์กว่ากันจังซี่นะแต่ก็บ่ผิดมันก็คอกเดียวกันละ นี่มันก็มุกทอกันเบิดนี่ มุกทอกัน แต่ว่าคอกนั้นสังเกตเห็นแวบๆว่ามีตัวหนึ่งบ่ได้ตอน มื้อนั้น10ตัว ทั้งเบิด10ตัวโอ้ลองของคักแฮง10ตัว แต่ว่า ก็ยังคิดว่าบ่เบิดยังตัวหนึ่งเห็นแวบๆอยู่เขาว่ากัน อันนี้คือหมู นะตัวนี้ก็คือเฮาตอนเรียบร้อย บ่มีตัวใดมาไกลเว้ยสิได้ถ่ายก้นให้เบิ่งว่า หลังจากเฮาตอนแล้วมันเป็นจังได๋ พอเข้าใกล้ก็บ่ค่อยได้ปานใดเด้ มันก็ตื่นๆแหน่หมูก็บ่ได้ว่าคุ้น บ่ว่าแคะนั่นน่ะตัวนั้นดากมาซูมให้เบิ่ง โอ้ นั่นนะ ดากมันจะปิดแล้ว มันก็จะเป็นยุ่มๆของเขา บ่มีไข่หำแล้วอันนี้ตัวแม่ แต่ว่าอ้วนงามล่ะ สมบูรณ์ครับ กินหัวอาหารบ่มีผิดหวัง จัดมาให้แล้วอีก10กระสอบบ่หันก็10กระสอบ สิให้ตกกระสอบละโตนะอาหารหมู เขาเอิ้นว่า ไอ อาหารไอ้นมเม็ดหมูน้อยหมู แรกเกิดไหมหัดกินอาหาร ให้กินอย่างต่ำอย่าให้หลุดตัวละกระสอบ ห้ามหลุดตัวละกระสอบอย่างน้อยๆให้กินตัวให้ตกตัวละสอบมันซะ คนละกระสอบ20กว่าตัวก็ต้อง20กระสอบขึ้นไปทั้งหมดมัน23ตัว ก็อย่างน้อยๆก็ให้มันได้23สอบ บางคนเพิ่นก็ย้านเปลืองก็กำไรได้บ่ได้หลายเพิ่นก็ แล้วแต่เทคนิคไผเทคนิคมันบางคนก็หาเศษผักบุ้งอะไรพุ่น ผักบุ้งต้นกล้วยอิหยังก็สับมันกินได้เบิดล่ะเขาเลี้ยงแบบระบบบ่เปิดแบบนี้เฮาบ่ได้มาตรฐานแบบคือของเขาเขา บ่ได้ให้กินเด้ เขาให้กินอาหารคืออาหารแล้วเขาฆ่าเชื้อกันยังอันข้างนอกเขาบ่ให้ อันนี้เฮาบ่ได้กว้างขวางขนาดนั้นบ่ได้ ยิ่งไอ้ใหญ่โตขนาดนั้นเฮาเลี้ยงแบบนั้นได้เอา พวกเศษผักเศษอันนี้ให้กินก็อ้วนคือกันแต่ต้องมันแน่เท่านั้นล่ะ คืออยากประหยัดต้นทุนไผสิประหยัดต้นทุนได้ก็คือต้องขยัน ขยันในที่นี้ก็หมายความว่า คุณต้องมันหาผักหาหญ้าให้มันกิน เท่านั้นเด้ นี่คือความไผมัน มันจะเป็นจังซั่น อันนี้ก็คือคอกคือผมแยกกันมันทั้งหมด23ตัวแต่ก็บ่ได้นับพอเป็นคนแยก นี่ก็คอกนึง แต่ว่าก็สิมีอีกคอกนึง ส่วนอีกคอกนี่ สิแยกมา4ตัวเนี่ย กินหัวอาหารด้วยกัน คอกน้อยลงมาแน่ คือหมูแบบหมูหลอดหมูจอย คือหมูบ่สมบูรณ์ว่าซั่นเถาะเอาตัวนี้ก็คือ เป็นหมูที่มันแน่ๆบ่น้อยๆป้อมๆหมูหลอด ต้องแยกต่างหากนะถ้าไผมีคอก ถ้าไผมีคอกนะถ้าไผมีบ่มีก็ต้องเฮ็ดให้มันหาให้มัน เฮ็ดแบบนี้จะดีกว่าให้กินต่างหากเลย เฉพาะคอกมันเลย เนี่ยก็ทายเป็นก้อนด้วยกันแล้วนี่ขี้เป็นก้อนแล้ว แล้วก็เห็นบ่เอาจริงๆนะจอยแห้งตอนที่อยู่นำกันนะอยู่เป็นฝูงเป็นกลุ่มอ่ะ แข็งเลยล่ะ บาง เนี่ยบาดนี้หลังจากแยกออกมา ตึงขึ้นแล้วเนี่ย แต่ก็ยังมีโค้งสันอยู่ สันโค้งไอ้เขาเรียกว่าสันหลังอยู่ ก็ยังดี เอาง่ายว่า โอเคอยู่ แยกมาปุ๊บตึงขึ้นเลย เพิ่งแยกได้อาทิตย์คือกันนี่แหละหลังจากตอนแล้วคือกันนี่ก็มีตอน เนี่ยตอนเบิดทุกตัวล่ะบ่ว่าจ่อยหรือ สมบูรณ์บ่สมบูรณ์หลอดหรือบ่หลอด คือก็ต้องตอน หลังจากตอนแล้วก็มาขุน แยกนี่หมายความว่าชุดนี้ก็คือสิเก็บไว้หมายความว่าไผมีงานแต่ง งาน แต่ง งานศพ แล้วก็ งานขึ้นบ้านใหม่งานผูกแขนผูกฝ้าย ก็4ตัวนี่ล่ะถ้ามันจำเป็นถ้ามันช่วงนั้นเฮายังหมุนเงินบ่ทันก็ตกพูดก็ได้นำจักตัว เฮาก็ตกพูดเฮาก็ แล้วแต่เฮาสิเฮ็ดไปละ4ตัวนี่หมายความว่าเฮาคัดว่ามันหลอด เฮาก็จะเอาผลพลอยได้มันเพราะมันระยะเวลา4เดือน3เดือน4เดือน5เดือนนี่ กว่าจะได้ขายม่วนนี่เฮาอาจจะหมุนเงินบ่ทัน อาจจะเอาม่วนนี่คอยหมุนใส่ไปในกิจวัตรในครอบครัวก่อน ก็เป็นไปได้4ตัวนี้ละ นี่ก็คือกำลังอ้วน4ตัวนี่บ่อนี่ หลังจากนี้ต่อไป ก็เบิดแล้ว จากนี้ต่อไปก็เบิดแล้วบัดนี้เบิดหมายความว่าเบิดต้องมา เฮ็ดหยังกับหมูแล้วจบแล้ว เรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้ต่อไปก็บ่มีแล้วว่าต้องมาเฮ็ดอิหยังมันวัคซีนเฮาก็ฉีดเรียบร้อยแล้ว3เข็ม เริ่มตั้งแต่ธาตุเหล็ก และธาตุเหล็กและพิษสุนัขแล้วก็ปอดบวม3เข็ม แล้วก็ ตอนหำก็เรียบร้อยแล้ว ตอนไข่อัณฑะมัน ไข่มันน่ะไข่หำมันตอนเรียบร้อยแล้ว จบแล้ว ก็สิบ่มีมาเฮ็ดหยังอีกแล้ว หมูก็มีหน้าที่กินนอน กินอย่างเดียวนอน มีหน้าที่คือเฮาไปเอาหัวอาหารมา อัดหัวอาหาร อย่าให้ขาดบาดนี้อัดเป็นอัด จัดหัวอาหารอย่างเดียว บ่ให้ขาดบาดนี้นี่ล่ะหน้าที่ต่อไป แต่ว่าก็สิมีตัวหนึ่งอยู่เห็นแวบๆว่า บ่ได้ตอน หรือดากมันปิดก็บ่จัก นี่บ่ตัวนี้บ่ คิดว่าตัวนี้ล่ะนี่ ผมว่าแม่นๆเลยนี่ตัวนี้ เดี๋ยวมันหันดากมาเบิ่งนี่เด้ไข่มัน นะจะมีไข่อยู่ดากมัน มันบ่มาใกล้ๆเนาะ แต่ว่ามันแผลปิดหรือมันจั่งใดบ่รู้แต่ว่ามันยัง ถ้าแผลปิดมันสิเป็น วันๆอยู่ดอกเป็นดำๆแหน่จักหน่อยอยู่ก้น โอ้ยแม่นเลย หรือข้อยตอนแล้วบ่เดี๋ยวข้อย เซฟ มันก็ เนี่ยตัวนี้ละ เนี่ย ดากเพิ่นมันก็ทรงๆอยู่เด้ เหมือนตอนแต่ว่าเดี๋ยวให้ ถามพ่ออีกทีหนึ่ง หรือสิจับเบิ่งก็ได้หลังจากถ่ายแล้วสิมาเช็คเบิ่งอยู่ นี่ก็จะมีน้ำให้เล่นอยู่ตลอด ที่จริงก็มีก๊อกน้ำมันอยู่ ที่แรกอยากกินบ่ถึงเพิ่นก็ถึงอยู่ ถึงทั้งสองฝั่งอยู่ เนี่ยฝั่งหนึ่งกินน้ำกันคนละฝั่ง ก็ถือว่าถึงอยู่ นี่ก็โอเคอยู่ เนี่ยกินน้ำ ก็จะมีก๊อกของเขาอยู่ ส่วนแม่พันธุ์เฮาก็เหลี่ยมขึ้นอยู่ อ้วนขึ้นแล้วเหลี่ยมเริ่มสมบูรณ์ละ ว่างหันนี่โอ้โห เอาง่ายว่าจอยแข็งแรงเลยล่ะ บ่มีสีมีสัน ตอนนี้เริ่ม อีกประมาณ บ่โดนดอกนี่ เผลอๆ10มื้อนี่อาจจะ ขึ้นอีกอยากสมอีกแล้ว ก็คิดว่าเดี๋ยวก็สิสมอีกล่ะ ขึ้นก็สิสมเลย บ่รีรอ ให้มันต่อกันเลยหลังจากขายชุดนี้ ปุ๊บแม่นี่มันก็จะออกแบบเก่านี่แหละเหมือนงวดก่อนที่เฮาเฮ็ดมามันสิลงล็อกเลย มาตรฐานอยู่เดี๋ยวคุยกับพ่ออีกรอบว่า ชุดนี้สิคัดเอาแม่พันธุ์อีกบ่ ถ้าคัดเอา ก็สิคัดเอาแม่หนึ่ง ตัวงามๆเดี๋ยวคุยกันก่อน ว่าเพิ่นสิเอาอีกบ่หรือบ่เอาก็ขายเบิดโลด ก็แล้วแต่เพิ่น คิดว่านะเพิ่นสิจั่งใด จั่งคุยกัน ส่วนแม่พันธุ์นี่ก็ โอเคแล้วสองแม่นี่ก็โอเคอยู่เด้เลี้ยงในระบบคันสิเลี้ยงหลายมันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นธุรกิจ คันเป็นธุรกิจแล้วมันสิบ่มีโอ้มันจะโอ้ยลงทุนเยอะ สิ้นเปลืองเยอะ โอกาสเสี่ยงก็หลายเฮาก็ คันล้มก็ล้มดังนะเขาเรียกว่าอย่าเฮ็ดใหญ่ หมูเนี่ย ถ้ามีโอกาสพลาดนะจะบอกให้หมายความว่าโรคมานะคือเคยคุปีมันเป็น คันโรคหมูมาแบบโรคภัยมันมานะ มันหมูเจ้าบ่เป็นโรคเขตละแวกเป็นโรคเป็นภัยเขาสั่งฆ่าเบิด เจ้ากำลังเลี้ยงกำลังขุนหัวอาหารไปได้ เที่ยหมูกำลังสิได้80เอ้ย50 60กิโล หรือน้ำหนักกำลังนั่นล่ะกำลัง60 70บางตัวก็80บางช่วงคันมันซวยแฮง เจ้าได้เอาขาทั้งเป็นเลยเด้เขาจะเอาไฟมาช็อตตุ้มๆๆๆๆแล้วก็แมคโครขุด ฝังทั้ง นั้นเลยหมูจักบ่โรคบ่เป็นบ่ฮู้แต่เขตละแวกเป็น เรียบร้อยครับ เจ้า ข้อยบอกเลยลุบ บักมหาศาล สิน้อยหรือหลายก็ช่างคันโรคมาแล้วเจ้าต้องได้โดนแน่นอน ได้ นี่ล่ะก็ปัญหามัน มีความเสี่ยงอยู่นะเลี้ยงหมู เว้าถึงปัญหามันนี่หลายนะ อย่าโลกสวยเท่านั้นว่าโอ้ยเลี้ยง หมูนี่โอ้ยได้รวยแล้วรวยมันบ่แม่นนะปัญหาเยอะนะ ความเสี่ยงก็เยอะมันบ่ได้ว่าสิ ได้เลยเด้อนี่ บินพร้อม ผิดพลาดได้พร้อม มันก็นี่แหละปัญหามันเยอะอยู่ ในการเลี้ยงหมูนี่ อ่ะโอเคพี่น้องก็เว้ามาหลายเว้าหลายใหญ่หางเนาะ EP นี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามฝากคอมเมนต์ มีความรู้เก็บความรู้หยังเล็กๆน้อยๆก็สิมาเล่าสู่ฟังผมก็บ่ได้เก่งบ่ได้มีความสามารถหยังมากมายดอกพ่อน่ะเป็นคนเลี้ยงก็บ่ได้มาอิหยังมากมายแต่ก็ซึมซับมาจากพ่อล่ะเฮาเห็นคู่มื้อ เฮาเห็นพ่อปฏิบัติเฮาเห็นปัญหาที่มันเกิดนำกัน เฮาก็เบิ่งแยงมานำกัน ก็เลยมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟัง ก็คลิปวิดีโอนี่ล่ะจังได๋ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ เพราะว่ามันก็อย่างที่เห็นนี่แหละตั้งแต่เริ่มคลอด เริ่มอนุบาลเริ่มคลอดออกจากท้อง แต่เริ่มผสมพันธุ์เดี๋ยวผสมพันธุ์ก็สิถ่ายให้เบิ่งเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้อง EP นี้คลิปนี้ก็นี่แหละตัวหมูก็เบิ่งเอาใหญ่ขึ้นอ้วนขึ้นบ่จากเก่าๆ จากที่ FC ติดตามตลอดผู้ใดคิดอยากจะเลี้ยงหมูก็ ศึกษาเบิ่งดีๆคิดเบิ่งดีๆ แล้วก็ เฮ็ดตามขั้นตอนที่ผมว่าฝึกตอนหำตัดแขวตัดหาง ตัดสะดืออนุบาลหมูเป็นฉีดวัคซีนเป็น ก็แค่นั้น ก็ถือว่าโอเคแล้ว เอาบ่ต้องไปลบเอาบ่ต้องไปจ้างเขาเบิดทุกอย่างเอาก็เฮ็ดได้ เฮ็ดจัดระบบให้มันดีจัดระบบให้มันถูกต้องเดี๋ยวทุกอย่างมันก็ สิเข้าคองมันเองล่ะก็จะดีเอง นะ เอา EP นี้ก็คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีสวีดัสครับพี่น้องก็ ลากันไปครับผมเดี๋ยว EP หน้าจังสิมา ไอ้ เว้าหยังไอ้มาแชร์ความรู้หยังอีก อิหยังอีกใหม่ๆหยังก็สิมาแชร์ให้ พี่น้อง FC ทุกคนได้รับทราบอีกก็ลากันไปสวัสดีครับผม